มาเลเซีย ประเทศที่เฮาบ่ควรมองข้ามในการเฮ็ดตลาดทางการปศุสัตว์ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน วันนี้จะมาเว้าข่าวสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ตั้งแต่ข่าวในเมื่อเดือนพฤษภาคม ปศุสัตว์เจรจาดันส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปมาเลเซีย ปลุกตลาด 1.6 หมื่นล้านบาท จะปลุกได้หรือปลุกบ่ได้ ต้องติดตามกันนะครับ อันนี้เพิ่นไปประชุมกันหรือปรึกษาหารือกันนะครับ มาว่าการส่งออกสินค้าทางด้านปศุสัตว์นั้น ประเทศไทยเฮามันจะมีหวังบ่ มีความหวังบ่ อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ นำทีมรัฐเอกชน หารือกับอธิบดีกรมสัตวแพทย์บริการสหพันธรัฐมาเลเซีย กระชับสัมพันธ์ส่งเสริมความร่วมมือด้านสุขอนามัยสัตว์ ด้านส่งเสริมการค้าสินค้าปศุสัตว์ระหว่างกัน พร้อมติดตามความก้าวหน้าที่ไทยขอขยายตลาดส่งออกเนื้อโคนะครับ เนื้องัว เนื้อแพะ เนื้อหมู ไปยังมาเลเซีย เพิ่นตั้งเป้าว่าตลาด 1.6 หมื่นล้านบาท โอ้โห ตั้งเป้าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวนี้ส่งออกให้มันได้ก่อนเด้อนะครับ วันที่ 24 นะครับ เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ นายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์นะครับ อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่านะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาที่ผ่านมา 2567 ได้นำคณะภาครัฐและเอกชนนะครับ เข้าพบนะครับ อธิบดีกรมสัตวแพทย์ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ประเทศมาเลเซีย เพื่อกระชับความสัมพันธ์ พร้อมทั้งหารือนะครับ เรื่องกำหนดด้านสุขอนามัยสัตว์นะครับ ความร่วมมือด้านการค้าสินค้าปศุสัตว์ และติดตามความก้าวหน้า ขอเปิดตลาดสินค้าปศุสัตว์นะครับ โดยมีผู้แทนภาครัฐได้แก่ กรมปศุสัตว์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานทูตที่ปรึกษาฝ่ายการเกษตร ประจำสำนักงานเอกอัครราชทูต ณ กรุงจาการ์ตา ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนะครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ร่วมกับผู้แทนภาคเอกชนการผลิตส่งออกสินค้าปศุสัตว์ ผลจากการหารือร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายเห็นควรพัฒนาความร่วมมือด้านสุขภาพอนามัยสัตว์ ด้านการค้า และการอำนวยความสะดวกทางการสินค้าปศุสัตว์ระหว่างกันให้มากขึ้น ทั้งนี้ ฝั่งไทยเฮาเนี่ยก็ได้แสดงความพร้อมนะครับ ที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าปศุสัตว์ที่มีคุณภาพ และมาตรฐานปลอดโรคและปลอดภัย โดยเฉพาะเนื้องัวนะครับ เนื้อแพะ เนื้อหมู เพื่อตอบสนองและสนับสนุนนโยบายความมั่นคงทางอาหารนะครับ ของมาเลเซีย ที่สำคัญนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์มีแผนการผลักดันการขยายตลาดสินค้าปศุสัตว์ไปยังต่างประเทศอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีกำลังซื้อสูงอย่างมาเลเซียนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณการส่งสินค้าออกปศุสัตว์ สร้างรายได้เพิ่มให้แก่ภาคการผลิตปศุสัตว์ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ เพิ่นว่า เพราะว่าในปี 2566 นะครับ ไทยกะส่งออกสัตว์มีชีวิตและสินค้าปศุสัตว์ไปยังมาเลเซียนะครับ เขาว่ามูลค่ากว่า 16,000 กว่าล้านบาท ประกอบไปด้วยนะครับ งัวมีชีวิตนะครับ งัวมีชีวิตมูลค่าถึง 1,078 ล้านบาท กลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงมูลค่า 4,702 บาท สินค้าสัตว์ปีกนะครับ มูลค่า 5,602 บาท ซึ่งเป็นไก่ดิบนะครับ ซึ่งเป็นไก่ดิบ แล้วก็อื่นๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นไอศกรีมก็ส่งออกได้คือกัน 4,000 กว่าล้านบาท สินค้าอาหารปศุสัตว์มูลค่า 536 ล้านบาท เพิ่นว่า อันนี้ก็จะเป็นข่าวจากหลังนะครับ เพื่อที่จะติดตามในอนาคตว่าการส่งออกงัวไทยนี่เป็นจั่งใดแหน่ การปศุสัตว์เนี่ยไปยังมาเลเซีย มาเลเซียก็มองข้ามบ่ได้นะครับ มาเลเซียเนี่ยเพิ่นก็นำเข้าโคมีชีวิตนะครับ จากประเทศเฮาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะครับ ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดทางภาคใต้ของเฮา การเจรจานั่นนะครับ นโยบายก็ดีอยู่ดอกนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเห็นเป็นรูปธรรมเนาะ ว่าเฮาส่งออกได้จั่งใดแน่นะครับ เรามีการเก็บข้อมูลวิจัยบ่นะครับ นโยบายก็คือนโยบายนะครับ บ่แม่นมีแต่นโยบายดีๆ นะครับ แต่ว่าการปฏิบัตินี่ก็ยังบ่มีประสิทธิภาพนะครับ บ่มีความจริงใจบ่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นจั่งซี้ เป็นเงียบๆ อยู่นะครับ ทางการปศุสัตว์ออกมาแถลงข่าวต่างๆ นานาเยอะพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าที่เห็นนะครับ ที่เห็นใน ข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็ยังบ่เป็นที่ประจักษ์ปานใด ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาคเอกชนนะครับ ภาคเอกชนที่เพิ่นมีฟาร์มใหญ่ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ส่งออกไป ทั้งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กรมปศุสัตว์อย่าลืมนะครับ การเลี้ยงงัวในครัวเรือนนะครับ อันนี้ยังกลับเข้ามาหม่องเก่าคือเก่านะครับ เพราะว่างัวนี่มีในอีสานนี่หลายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คนเลี้ยงก็เลี้ยงมีความหลากหลาย มีฟาร์มใหญ่ มีการเลี้ยงในครัวเรือน มันจะมองข้ามครัวเรือนบ่ได้นะครับ วิธีการที่จะเอางัวจากภาคครัวเรือนเข้าไปสู่ระบบ แล้วก็ไปเฮ็ดเกี่ยวกับคุณภาพต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลอดโรคอิหยังต่างๆ เฮาต้องมีโรงที่รองรับงัว แล้วก็เฮ็ดให้มันมีมาตรฐานก่อนส่งออกนะครับ เพราะว่าถ้างัวบ่มีมาตรฐาน มีโรคส่งออกไปนี่คือจบเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นโรคลัมปีสกิน โรคปากและเท้าเปื่อยต่างๆ ถ้าเขาตรวจพบว่าประเทศไทยน่ะมีโรคนั้นนะครับ เฮาจะโดนกักบ่ให้ส่งออกงัวได้ ตามแผลที่เฮาเกิดขึ้นมานะครับ ในหลายๆ ประเทศนะครับ ที่เพิ่นตรวจพ้อ โดยเฉพาะสารเร่งเนื้อแดงหมู่นี้นะครับ ต้องมีมาตรการทางกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับ ว่าการใส่สารเร่งเนื้อแดงต่างๆ เนี่ย จะเฮ็ดให้เฮาโดนกีดกันทางการค้า บ่ว่าจะเป็นการส่งออกงัว ดังนั้นแล้วนะครับ ที่ผมมองก็คือฝ่ายหน่วยงานรัฐนี่ต้องมีอิหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเอางัวจะส่งออกเนี่ยต้องมีมาตรการอย่างเข้มข้น ที่จะตรวจสอบว่างัวที่จะเอาออกประเทศเนี่ยต้องมั่นใจได้ว่าปราศจากโรค ปราศจากสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมสนับสนุนการส่งออกงัวของภาคประชาชนในครัวเรือนนะครับ เพราะว่าคนเลี้ยงงัวส่วนใหญ่ก็เลี้ยงอยู่ในครัวเรือนนะครับ ก็ขายเป็นเงินออม เฮ็ดจั่งใดก็ตามนะครับ ที่จะเอางัวจากประชาชนนะครับ แล้วก็เข้าไปเฮ็ดผ่านสู่กระบวนการแล้วก็ส่งออกได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าประชากรงัวส่วนใหญ่มาจากครัวเรือนหลายคือกันนะครับ บ่แพ้กับฟาร์มใหญ่ๆ เพราะว่าประชาชนพี่น้องบ้านเฮานี่ ส่วนใหญ่แล้วแต่ละครัวเรือนนี่จะเห็นงัวตามบ้านเรือนนะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ เฮาอย่าลืมนะครับ ตลาดที่สำคัญคือมาเลเซียนะครับ แล้วก็มาตรการของรัฐที่จะดำเนินการนะครับ โดยที่เฮาจะส่งงัวออกได้ ต้องมีความชัดเจน แล้วก็สนับสนุนฝ่ายครัวเรือนนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ